สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีวันนี้เช้าวันอะไรเนี่ย เช้าวันอังคารที่ 27 เนาะ วันอังคารที่ 27 วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ที่พวกเราจะต้องเรียน ที่บ้านเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานกันนะคะ คุณครูมีเรื่องที่จะพูดคุยกับเราเล็กน้อยนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือ งานที่ลูกทำมานะคะทำมาทั้งหมด 33 คนเนาะขาดส่ง1คนก็คือน้องรัชชานนท์นะคะ ผู้ปกครองน้องรัชชานนท์รบกวนนะคะ ให้น้องทำงานภาษาไทยส่งคุณครูด้วยนะคะ แต่งประโยคจำนวน 5 ประโยคไม่เยอะนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความไม่เรียบร้อยของงานนะ นี่คือเจอแบบเยอะมากเลยนะคะ เรื่องนี้ก็คือการไม่ขีดเส้นแดงอะลูก หนูไม่ได้ขีดเส้นแดงตรงประโยคตรงคำที่หนูใช้นะคะ หนูไม่ได้ขีดเส้นแดงตรงคำที่หนูใช้น้องติมเชอแตม กัดดาฟี่ เอลิชา กิมเต็ก น้ำชา น้องเพื่อนชมพู่ ริบบิ้น นามิ มีนา น้องเฟรม เจแปน หมูหวาน น้องโน้ต ไดมอนด์ น้องกรีน น้องเอฟ ไม่ได้ขีดเส้นใต้เลยนะคะ ไม่ได้ขีดเส้นใต้เส้นแดงคำที่ลูกใช้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปขีดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังมีกรณีการขีดเส้นหน้าที่ไม่เรียบร้อยนะคะ เช่นของน้องแก้ม น้องแก้มกลับไปขีดใหม่นะลูกนะ ลืมเขียนโจทย์ ลืมเขียนโจทย์ที่คุณครูให้ อย่าลืมเขียนโจทย์ทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นของน้องจีน่านะคะ แล้วก็น้องแตงกวาที่ลืมเขียนโจทย์นะคะ โจทย์ในที่นี้ก็คือแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ทีนี้มีอยู่2คนนะคะ น้องนิชากับน้องเนท ลืมขีดเส้นใต้นะลูกนะ หนูดูให้ดีนะคะ เวลาเราทำงานเสร็จ เราจะต้องขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะลูกนะ นี้ในส่วนของงานที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ครั้งต่อไปเนี่ย งานใครไม่เรียบร้อยครูหักคะแนนนะ โอเค รับทราบ <laughs> รับทราบนะ มาทบทวนกันนะคะ ในเรื่องของการอ่านนะคะ บทที่3เพื่อนกัน หนูหยิบหนังสือภาษาพาทีของหนูขึ้นมา แล้วหนูเปิดบทที่3ไปพร้อมๆกันกับครูนะคะ ตอนนี้หนูกด stop ก่อนหยุดชึกแล้ววิ่งไปหยิบหนังสือภาษาพาทีมานะ โอเคนะ พอหนูหยิบมาได้แล้วกดเล่นต่อเลยนะ เรามาอ่านรู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ อ่ะ ไม่ไปซะงั้น รู้จักคำนำเรื่อง อ่านให้เสียงดังฟังชัดๆ ให้ลั่นบ้านเลยลูก รู้จักคำนำเรื่อง กอไอไกไม้เอกไก่ อ่านตามคุณครูนะ ลออูกอลูก ชออางอช้าง ไม้โทช้าง ลูกช้าง ชออูชู จอองอจอง ไม้โทจ้อง เร็วไปไหมอ่ะหนูอ่านตามทันไหมอะลูก เดี๋ยวให้ครูช้ากว่านี้อีกนิดนึงนะ รอ องอ รอง ไม้โท ร้อง รอ เอีย กอ เรียก พอ เอื้อนอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อน ดอ เอะกอ เด็ก ยาวๆไปยาวๆไป ต่อนะคะ พอ อา พา อ่านตามให้เสียงดังๆ ฟังชัดเลยนะคะ ปอ ไอ ไป ตอ อัว ตัว ตอ โอ โต รอ เอา เรา กอ อะ นอ กัน ปอ เอะ นอ เป็น อแอกอแอก ไม้ตรีแอก อแอกอแอก ไม้ตรีแอก แอก แอก โอเค ทบทวนรู้จักคำนำเรื่องกันไปแล้ว หนูจะต้องอ่านรู้จักคำนำเรื่องให้เก่งๆเลยนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวหนูอ่านให้คุณครูฟังด้วย โอเค ทบทวนรู้จักคำนำเรื่องกันไปแล้วทีนี้ก็มาเริ่มกันที่บทเรียนเลยนะคะ เพื่อนกัน เสียงดังฟังชัดนะ อ่านตามคุณครูนะคะ เพื่อนกัน ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไปหา เด็กเด็ก เด็กเด็กดูภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็กดีใจเรียกใบโบก ต่อนะ เด็กเด็กดีใจเรียกใบบัว หมดคาบแล้วใช่ไหม <laughs> ถึงเวลาวิชาต่อไปแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก ต่อนะ ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอ๊กแอ๊ก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน โอเค จบแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เรามาเรียนกันต่อในเรื่องของการอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังอ่านเนื้อหาบทเรียนเพื่อนกันไม่เก่ง หนูอย่าลืมฝึกอ่านที่บ้านให้เก่งๆแล้วมาอ่านให้คุณครูใยไหมฟังนะลูกนะ โอเคไหมคะโอเค คิดถึงจังเลยคิดถึงทุกคนเลยนะคะ คิดถึงทุกคนดูแลสุขภาพด้วย นี่เสียงครูเปลี่ยนเสียงครูเปลี่ยนไปนะครูไม่สบายนะคะ ไม่สบายนิดหนึ่งโดนแดดโดนฝนนะคะ ก็เลยไม่สบายหนูต้องดูแลสุขภาพด้วย เราจะได้มาเจอกันได้เร็วๆนะลูกนะทีนี้สำหรับวันนี้นะคะงานของเราก็คือให้เด็กๆอัดคลิปการอ่านนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปการอ่าน รู้จักคำนำเรื่องแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องของบทที่3ส่งคุณครูใยไหมนะลูกนะ บ๊ายบาย